มาดูความเข้มข้นของเล่ห์ร้ายเกมลวงกันต่อครับ
ละครเล่ห์ร้ายเกมลวงคืนนี้มาดูแผนการร้ายของทวีรัตน์กันต่อ หลังจากบังคับเปรี้ยวทัศนียาให้จดทะเบียนสมรสกับตัวเอง เพราะมีแผนการบางอย่างเตรียมเอาไว้ แผนร้ายยังไม่หมดนะคะ คืนนี้ชิงชิงคริษฐาเอาตัวเข้าไปเสี่ยง เพื่อหาหลักฐานเด็ดมัดตัวคนร้ายที่ฆ่าพี่ชายตัวเอง แต่ดูท่าฝั่งเบนสันติราชจะไหวตัวทัน เลยพลิกแผนตลบหลังชิงชิงแอบใส่ยาลงไปในเครื่องดื่มทำให้ชิงชิงถูกเบนจับตัวไปอีกครั้ง รอบนี้บอกเลยว่ารอดยาก ขณะที่สาวริธิสากับเปรี้ยวทัศนียาผนึกกำลังมาช่วยแล้ว ยังต้านแรงเบนไม่ไหว งานนี้บอกเลยว่ามีคนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เอาจริงทวีรัตน์ปั่นทุกคน แล้วก็อาจจะโดนใครบางคนปั่นด้วยก็ได้ ตัวเราก็โดนลวง โดนพี่เติ้ลลวง
หนูยังไม่รู้เลยนะพี่เติ้ลตัดออกมายังไงอะ
ใช่
ถ่ายไปหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวกกลับมาจบลงยังไงเหมือนกัน
ใช่
ฉะนั้นห้ามพลาดค่ะทุกคนต้องดูทุกตอน
จริง
เล่ห์ร้ายเกมลวงสนุกเข้มข้นรอติดตามชมอีกสักครู่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ